สวัสดีครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honeymoon Period ของอาร์เน่อ สล็อตหลังจากที่ชนะมาสามนัดรวดไม่เสียประตูเลยวันนี้แม่งโอ้โหคาบ้านซะอย่างนั้นน่ะเป็นการแพ้ต่อ Nottingham Forest เป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบกว่าปีเลยครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อ่ะกี่ปีวะตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ห้าสิบห้าโอ้โหห้าสิบห้าปีครับ และผู้จัดการทีม Forest นะครับนูโน่ซานโตชนะลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกด้วยที่ผ่านมาเจอลิเวอร์พูลทีไรแพ้รวดทุกนัด ต้องยอมรับจริงๆครับว่าวันนี้ Forest คือเขาเล่นดีมากๆแล้วก็ลิเวอร์พูลต่ำกว่ามาตรฐานทุกคนเลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาว่ากันแล้วกันครับปัญหาเยอะพอสมควรเลยสำหรับเกมนี้ ในเกมนี้ครับเกมครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีอะไรเลยครับครึ่งหลังเนี่ยแย่กว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำ คือจะเริ่มยังไงดีอ่ะพอมันแพ้มันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรเยอะเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าผมขอชมฟอเรสต์ก่อนละกันครับวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะการเล่นเกมรับมันเป็นการเล่นเกมรับแบบไม่ได้ยืนอุดอะครับแต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องการตัดบอลมากกว่าคือให้สังเกตแบ็กสองข้างของเขาอะครับชื่ออะไรผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วไอน่ามั้งไอน่ากับโมเรโนเขาพยายามจะตัดบอลให้ได้ก่อนตลอดเลยและก็กองกลางตัวรับสองตัวนะครับของฟอเรสต์ดุดันมากๆเข้าถึงบอลตลอดเลยโดยเฉพาะไลอันยาเตสที่แบบแซะแซะตอดตอดแม็กอลิสเตอร์ตลอดทั้งครึ่งแรกจนเขาได้รับใบเหลืองอะครับเขาถึงจะเลิกตอดแม็กกาแต่ต้องชมครับว่ายาเตสเล่นดีมากๆเลยยอมรับเลยเล่นแบบไม่กลัวเลยครับเจมส์วอร์ดพราวก็ดีคุมจังหวะเกมดีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นมากอะไรเท่าไหร่และสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเล่นอาจจะไม่ได้แย่มากคือเล่นใช้ได้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยที่มันยังทำได้ไม่ค่อยดีติดติดขัดขัดอยู่พอสมควรเลยครับคือจังหวะของเกมอะครับเล่นไม่ได้เหนื่อยใช้ได้เล่นเร็วดีมียิงชนเสาไปทีนึงด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกจังหวะในแดนแดนบนแดนสามเนี่ยที่พลาดเยอะมากโดยเฉพาะซาร่ากับโซโบสไลส่วนโจต้านี่โดนตัดออกจากเกมไปเลยหายไปเลยโอกาสยิงนี่ไม่มีเลยครับลงมาล้วงบอลพักบอลก็ทำอะไรไม่ได้เลยคือถึงแม้ว่าแดนสามมันจะเสียบอลง่ายเนาะแต่ว่าส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่ายังไงก็ตามลิเวอร์พูล กลับมาครึ่งหลังน่าจะปิดเกมได้คือเอาจริงๆนะครับฟอเรสต์อ่ะเขาก็ไม่มีอะไรนะเกมรับอาจจะทำได้ดีครับแต่ว่าเกมรุกเขาไม่มีอะไรเลยและในมุมพวกเขาเนี่ยถ้าจบเกมได้หนึ่งคะแนนออกไปจากแอนฟิลด์ผมว่าพวกเขาพอใจแล้วล่ะดังนั้นมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วครับว่าจะหาทางแก้เกมและออกมาในช่วงครึ่งหลังจะมีวิธีการเจาะเกมรับของฟอเรสต์ได้มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังออกมาลิเวอร์พูลแม่งแย่กว่าเดิมจังหวะจ่ายบอลโคตรเละเทะเลยส่งเสียส่งพลาดส่งขาดสิบห้านาทีแรกนี่มั่วมากพอถึงนาทีที่หกสิบอาร์เนอร์สล็อตแก้เกมเปลี่ยนตัวสามคนครับคือพอเราเห็นนักเตะสามคนออกมายืนเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งทั้งดิอาซโจต้าแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนน่าจะโดนออกนะครับแล้วก็จะเป็น อ่า ใครวะ อ่า กักโป นูนเยส แล้วก็แบดลี่ ที่น่าจะได้ลงมาแทนนะครับ แต่กลายเป็นว่าอาร์เนอร์ สล็อตเอาแม็กอลิสเตอร์ออก แล้วก็ส่งคอนเนอร์แบดลี่ลงมายืนเป็นแบ็คขวา แล้วก็ขยับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นไปเล่นเป็นกองกลาง คือผมเคยบอกไปแล้วว่าผมไม่ชอบเทรนต์เล่นกลาง แต่ว่า อย่างในนัดเนี่ย ถ้าเทรนต์จะต้องขึ้นไปเล่นกลางจริงๆอ่ะ ผมอยากให้เอาโซโบสไลออกมากกว่า แต่ว่าในอีกมุมนึงอ่ะผมก็เข้าใจอาร์เนอร์ สล็อตนะ เพราะว่าวิธีการเล่นในฐานะกองกลางตัวรุกอ่ะ เทรนต์มันอาจจะไม่ใช่ คือเทรนต์อ่ะมันจะออกไปในแนวเป็นตัวออกบอลตัวเปิดบอล วิธีการเล่นก็อาจจะคล้ายๆกับแม็กก้านิดนึง ผมก็เลยคิดว่าสล็อตเขาน่าจะลองเสี่ยงดูครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ สิบห้า นาทีแรกในเกมครึ่งหลัง มันตื้อมากๆ มันขึ้นบอลไม่ได้เลย เขาก็เลยอยากลองเอาเทรนต์ขึ้นไปเล่นกองกลาง เอาไปลองขึ้นบอลแทนดูบ้าง แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปอะครับ ในตอนที่ผมทำคลิปทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรอะผมได้จั่วหัวไว้ว่าอังกฤษอ่ะจะได้เข้าชิง ถ้าปรับอะไรนิดหน่อย ซึ่งในคลิปนั้นนะครับ ผมได้บอกไปว่าเทรนต์อ่ะยังเล่นกลางไม่ได้ คือโอเคเขาอาจจะมี potential ที่จะเล่นได้ แต่จังหวะการยืนตำแหน่งของเทรนต์นะครับ มันยังยืนไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แบ็กอ่ะ เวลาเราเล่นแบ็กนะครับ เวลารับบอลจากเพื่อน เราจะมองแค่ด้านหน้า เพราะว่าด้านหลังมันไม่มีคู่แข่ง มันไม่มีเพื่อนร่วมทีมอะไรยืนอยู่แล้ว แต่ว่ากองกลางตัวต่ำนะครับ Deep Lying Playmaker อ่ะ มันต้องมองได้รอบสนามเลย ถ้าใครเคยดูโจชัวคิมมิชหรือว่าโทนี่โคสเล่นบ่อยๆนะ จะเห็นว่าสองคนเนี่ย โอ้โห แม่งมองจนแทบหัวจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วอ่ะ หรือลูก้าโมดิชอีกคนนึงก็เหมือนกันครับ แล้วก็วิธีการยืนรับบอลของเขาอ่ะ เขาจะยืนหัน สี่สิบห้า องศา เพื่อให้เราสามารถมองเห็นคู่แข่งว่าเขาจะ press ใส่เราตรงไหน และด้านไหนบ้างที่มีเพื่อนของเราที่ยืนว่างรออยู่ มันเป็นการเพิ่ม vision ในสนามอะครับ ดังนั้นจะเห็นเลยว่าพวกเขาทั้งสามคนที่ผมพูดชื่อมาเนี่ย คิมมิช โคส และก็โมดิช ทั้งสามคนเสียบอลยากมากๆ หรืออย่างบูสเกสอีกคนนึงก็ได้ครับที่เข้าขั้นปรมาจารย์ไปแล้วอ่ะ แทบไม่ได้มองเลยว่าใครอยู่ข้างหลังบ้าง แต่เขารู้เลยว่ามีใครวิ่งเข้ามาบีบเขาบ้างเหมือนกับเขามีตาหลังอ่ะ แต่เอาจริงๆคือเขามองไว้อยู่แล้วแหละ และก็นั่นแหละครับ คือถ้าถามว่าเทรนต์เล่นได้ไหม เล่นได้ แต่ว่าต้องปรับอีกเยอะพอสมควรเลย วิธีการยืนตำแหน่ง วิธีการยืนรับบอลจากเพื่อน และในหัวของเขาต้องคิดก่อนล่วงหน้าให้ได้เสมอ ว่าเขาจะทำอะไรใน play ต่อไปหลังจากที่ได้รับบอลแล้ว ถ้าจะให้เทรนต์เล่นในตำแหน่งนี้จริงๆนะครับ ในอนาคตนะ อาจจะต้องหงุดหงิดกันสักระยะหนึ่งเลยแหละ อาจจะหกเดือนถึงสิบสองเดือนน่ะ แต่ว่าเอาจริงๆในความคิดผมอะผมรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่เสียก็อย่าไปซ่อมมันเลย อย่าพยายามโยงให้เขาเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดเลยครับ เทรนต์อาจจะเคยเล่นตำแหน่งกองกลางในตอนอยู่กับทีมเยาวชนเนาะ แต่ว่าเขาโดนเยอร์เกนคล็อปเกาจนเขากลายเป็นแบ็คขวาระดับโลกไปแล้วอะ โมซาร่าวันนี้ก็พลาดเยอะมากครับ ทำอะไรก็ไม่ดีเลย จังหวะที่ควรส่งก็ไม่ส่ง จังหวะที่ส่งก็ส่งช้าไปจังหวะหนึ่ง คือเพื่อนมันเสียจังหวะไปแล้วครับ และโมซาร่าค่อยส่งให้ เพื่อนก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่จะวิ่งไปรับบอลได้แล้ว โซโบสไลวันนี้ก็แย่ คือหลายคนอ่ะอาจจะชมเขาในช่วงสามนัดแรกนะครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมรู้สึกว่า เขา ต้องดีกว่านี้คือยังไงดี เอ่อเรียกว่าผมคาดหวังกับเขาเยอะกว่านี้ดีกว่าในช่วง สามถึงสี่ นัดแรกเนี่ยมันยังไม่มีนัดไหนเลยครับที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจในตัวของเขามากถึงขนาดต้องพูดชมเป็นพิเศษกองกลางตัวรับของเราทั้งสองคนวันนี้ครับกาเฟนแบกกับแม็กกาหรือกาเฟนแบกกับเทรนต์เนี่ย ทั้งสามคนเล่นยากมากครับเพราะว่ากองกลางของฟอเรสต์บีบเร็วคืออย่างที่บอกไปในตอนต้นน่ะ นักเตะเล่นเกมรับของฟอเรสต์ทุกคนเขาไม่ได้รอจังหวะรับแต่ว่าพวกเขาจะพยายามวิ่งตัดบอลตลอดหลายครั้ง กาเฟนแบกแม็กกาหรือว่าเทรนต์พลิกบอลได้แต่ว่าก็ไปเสียบอลในแดนบนอีกแดนสามวันนี้พลาดเยอะครับโดยเฉพาะกับซาร่าโซโบสไลส่วนโจต้าดีอาร์ส กักโปนูนเยสที่ลงมาเนี่ย เงียบมากหายจากเกมไปทั้งสี่คนเลยแต่ว่าอาจจะมีดีอาร์สคนหนึ่งครับที่อาจจะดู วือหวามากสุดมียิงชนเสาไปทีหนึ่งในช่วงต้นเกมครึ่งแรกและจังหวะเกมรุกของฟอเรสต์นะครับโดยเฉพาะจังหวะสวนกลับตอนแรกอ่ะมันดูไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าหลังจากที่อีลังกากับฮัสซันโอดอยลงมาแล้วอ่ะมันเร็วขึ้นทันทีเลยอันตรายขึ้นเยอะมากก่อนที่สองตัวสำรองของฟอเรสต์จะประสานงานกันคนหนึ่งส่งคนหนึ่งยิงแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยกักโปนูนเยสลงมาเอาจริงๆนะหนักกว่าดีอาร์โจต้าอีกหายไปเลยครับไม่มีบทบาทอะไรเลยโอเคอาจจะมีนูนเยสอะที่ได้บอลเยอะหน่อยแต่ว่าเขาเล่นจังหวะเกินไปครับหลายๆทีก็ส่งเบี้ยวส่งไม่ตรงบ้างส่งให้เพื่อนเพื่อนก็เล่นยากบ้างลิเวอร์พูลในนัดนี้พยายามจะเจาะยังไงก็เจาะไม่เข้าครับและผมก็คาดหวังว่าถ้าเจาะไม่ได้อะก็อยากที่จะให้ลองยิงไกลดูบ้าง และการยิงไกลเนี่ยคือเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราจะต้องยิงไกลให้เข้าบางครั้งอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนวิธีการเข้าทำเพื่อให้เกมรับคู่แข่งสับสนแบบว่าเฮ้ยแม็กก้าได้บอลโซโบสไลได้บอลไอ้นี่แม่งจะทำอะไรวะเฮ้ยถ้าเราไม่เข้าไปบล็อกเดี๋ยวมันยิงไกลหรือเปล่าแต่ถ้าเราเข้าไปบล็อกเนี่ยโซนเกมรับมันก็จะว่างมันก็จะมีช่องมากขึ้นแต่ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่มีเลย เกมรับฟอเรสต์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ยิงแน่ๆ หกเจ็ด คนยืนอัดกันอยู่ในเขตโทษแต่เอาจริงๆคือผมก็ไม่อยากจะมาว่าอะไรหรอกนะเพราะเราก็ไม่รู้ครับวิธีการฝึกซ้อมของทีมมันเป็นยังไงบ้างเราอาจจะได้ดูคลิป Inside Training ของทางสโมสรเนาะก็จะเห็นว่าซ้อมกันมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเราไม่ได้เห็นทั้งหมดครับดังนั้นเราก็ทำได้แค่บ่นแหละและการเปลี่ยนตัวรอบสองก็ทำเอางงเหมือนกันนะครับเปลี่ยนโกนาเต้ออกเอาแบ็กสองข้างหุบเข้ามาเป็นหลังสามแว็บแรกที่ผมคิดเลยก็คือเฮ้ยหลังสามเหรอวะเคยซ้อมแผนนี้กันมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าวิธีการเล่นหลังสี่กับหลังสามอ่ะวิธีการเล่นแม่งคนละเรื่องเลยนะอย่างเวลาที่ผมเตะบอลนะครับตั้งแต่อยู่ทีมโรงเรียนตอนมัธยมแล้วแล้วก็มหาลัยด้วยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่เตะเล่นๆกับเพื่อนมีพวกอดีตนักเตะไทยลีกก็มาเล่นด้วยเหมือนกันคือพวกผมอ่ะไม่ค่อยเล่นหลังสามกันหรอกครับจะเล่นหลังสี่ตลอดแต่ว่าครั้งไหนที่เพื่อนๆเขามารวมตัวกันได้ไม่ครบมาแต่ตัวเล่นเกมรุกบ้างตัวรับไม่มากันสักคนอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องเล่นหลังสามกันบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายก็เละเพราะว่ามันไม่เคยซ้อมกันมาก่อนครับวิธีการยืนตำแหน่งช่องว่างระหว่างวิงแบ็กกับเซนเตอร์มันไม่ง่ายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปแหละว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ Slot ซ้อมยังไงกันบ้างแต่อย่างน้อยนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องดีที่ Slot กล้าเสี่ยง บางครั้งถ้าเกมมันตื้อๆแผนเดิมไม่ได้ผลผมก็รู้สึกโอเคนะครับที่จะลองแก้เกมแล้วก็เล่นอะไรใหม่ๆดูบ้างบางนัดมันอาจจะได้ผลบางนัดอาจจะไม่ได้ผลไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับและคราวเนี้ยเราต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็มาแล้วด้วยมีลีกคัพมาอีกตารางการแข่งขันเริ่มแน่นแล้วครับแล้วก็เริ่มเข้มข้นแล้วด้วยเกมหน้าออกไปเยือนเอซีมิลานยังไงก็ตามต้องชนะกลับมาให้ได้ฟอร์มของเอซีมิลานเปิดฤดูกาลมาสามนัดห่วยมากๆถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีผลงานในการออกไปเยือนทีมจากอิตาลีไม่ค่อยดีก็ตามแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามต้องคาดหวังถึงชัยชนะแล้วครับไม่อย่างนั้นนะอาร์เน่อ สล็อตกดดันแน่นอนเปิดหัวมาสวยๆสามนัดและมาพลาดต่อสองนัดบอกเลยครับกดดันแน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนแพ้นัดแรกไปเรียบร้อยแล้วแถมเป็นการแพ้คาบ้านด้วยเอาจริงๆนะสำหรับผมนะครับผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องแพ้ในสักวันหนึ่งแต่ว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเกมแรกที่แพ้เนี่ยจะเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านที่แอนฟิลด์เลยและการแพ้คาบ้านนะครับโอเคมันเสียหายแหละแต่ว่าในมุมของผมนะมันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งครับสามคะแนนโอเคมันเสียหายแต่มันอาจจะไม่ได้เสียหายมากถึงขนาดนั้นแต่เรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยที่มันต้องปรับเพราะว่าหลังจากเนี่ยทีมเล็กๆอ่ะที่อยู่ครึ่งล่างของตารางอ่ะเขาเห็นแล้วว่าฟอเรสต์ทำยังไงถึงชนะเราได้ดังนั้นการบ้านตรงเนี้ยครับเป็นการบ้านของอาร์เน่อ สล็อตและก็นักเตะทุกคนในทีมแล้วครับที่จะต้องไปปรับกันเองเราแฟนบอลก็ทำได้แค่บ่นแล้วก็เชียร์กันต่อไปละครับและเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างกับนัดนี้อยากจะบ่นอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะมาบ่นกันในช่องผมนะครับถ้าอยากจะบ่นนะอย่าไปด่านักเตะใส่ โซเชียลมีเดียส่วนตัวเขานะครับแบบนั้นไม่เอาเนาะในโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขาอะครับทั้ง Facebook Instagram Twitter อะไรพวกเนี้ยเราไปให้กำลังใจเขาดีกว่าอย่าไปด่าเขาเลยถ้าอยากจะบ่นอยากจะด่าทนไม่ไหวจริงๆอะมาพิมพ์คอมเมนต์ในช่องผมเดี๋ยวผมมาโต้ตอบเดี๋ยวผมมาพูดคุยกับทุกคนถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดถือว่าเรามาระบายกันแล้วกันเนาะโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะมีเวลาอีก สองสาม วันทำใจให้ร่มๆนะครับและก็เดี๋ยวต้องมาเตรียมความพร้อมตื่นมาดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันแล้วเอาใจช่วยทีมกันต่อไปและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ